ความรักที่แท้จริงเพียงครั้งเดียวของเซงอินโทจิ ถึงแม้ว่าป๋าโทจิจะเป็นหนึ่งในตัวบั๊กของเรื่องที่เรียกได้ว่าเก่งชนิดที่กระทืบวิญญาณคำสาประดับพิเศษแบบไส้ไหลอย่างง่ายดายแล้วเนี่ย แต่ตัวของเขาก็ยังถูกปฏิบัติแย่มากๆในตอนที่เขายังเป็นเด็กแล้วก็วัยรุ่น สมัยที่เขายังเป็นเซงอินและอยู่ในบ้านตระกูลเซงอินอยู่ค่ะ ไม่ต่างจากมากิเลยนะ เนื่องด้วยป๋าโทจิไม่มีพลังไสยเวทเลยเนี่ยนะคะ จึงทำให้ถ้าเขาไม่มีเครื่องมือไสยเวทหรืออุปกรณ์ไสยเวทเลยเนี่ย เขาจะปัดเป่าวิญญาณคำสาปไม่ได้ค่ะ จึงทำให้ตระกูลเซงอินเนี่ยรู้สึกมองดาวเขานะตรงนี้ ถึงแม้ว่าจะมีพรสวรรค์ทางด้านร่างกายที่มากมายกว่าคนอื่นชนิดที่ว่ากระทืบผู้ใช้คุณไสยในตระกูลเซงอินตายได้แน่นอน ก็ยังไม่พอที่จะทำให้ตระกูลนี้ยอมรับเขาอยู่ดี เรียกว่าคนในตระกูลเซงอินเนี่ยก็คือปฏิบัติต่อเขาเยี่ยงหมาเลยนะ ยกเว้นเพียงแค่นาโอยะคนเดียวที่แบบมองเขาอย่างเลื่อมใส เพราะแบบเป็นติ่งของป๋าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าคนอื่นก็คือเรียบร้อยหมดเลยนะคะ ก็คือมองเขาด้วยความดูแคลนหมดเลย แล้วก็หวาดระแวงด้วย ตัวของโทจิเองเนี่ยจึงเสียคนค่ะ เวลาที่อยู่ในตระกูลเซงอิน ไม่แปลกนะ เหมือนเขาไม่ได้รับทั้งความรักและความไว้วางใจ แถมการปฏิบัติต่อเขาก็แบบไม่ใช่คนน่ะ เลยทำให้ตัวของโทจิเนี่ยไม่ซาบซึ้งเกี่ยวกับความรักและสายสัมพันธ์ใดๆเลยค่ะ หลังจากที่เขารู้สึกว่าชีวิตมันโคตรเฮงซวยนะคะ เขาก็ออกมาจากตระกูลเซงอินค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้มีเงินติดตัวมานะ ก็ย้ายไปอยู่ตามบ้านผู้หญิงเรื่อยๆ ก็คือเป็น feel แฟนเช่าอย่างนั้นนะคะ และตรงจุดนี้เองนะ ก็เลยทำให้เขาได้ฉายาว่าแมงดามาในที่สุด เพราะว่าการที่เขาไปอยู่กับผู้หญิงแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย มันก็คือมีผลตอบแทนบางอย่าง เพื่อให้เลี้ยงตัวเขาแบบอยู่รอดไปวันๆนะ ปกติแล้วโทจิจะไม่ค่อยได้ทำงานอะไรหรอกค่ะ เอาเงินไปลงพนันซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วเวลาที่เขาขัดสนจริงๆ เขาก็จะหางานทำทีหนึ่งนะคะ โดยที่เวลาเขารับจ้างไปฆ่าพวกผู้ใช้คุณไสยหรือว่ารับจ้างไปฆ่าพวกวิญญาณคำสาปไปปัดเป่าพวกวิญญาณคำสาปเนี่ย ตัวของเขาก็จะได้เงินมาก้อนใหญ่ก้อนนึงค่ะ แล้วก็จะใช้แว็บเดียวหมดไปกับการพนันหรือว่าการทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้มีสาระแก่นสารอะไรในชีวิตมากมาย จึงทำให้เขาเนี่ยติดสตรักอยู่ในลูปนี้นะคะ แล้วก็เป็นแมงดาเกาะผู้หญิงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนในที่สุดเขาก็มาเจอคุณแม่ของเมงูมิค่ะ ถึงแม้ว่าโทจิเนี่ยจะใช้ชีวิตแบบอยู่กับผู้หญิง feel แฟนมาโดยตลอดแล้วก็เกาะเขากินนะ แต่ว่าแม่ของเมงูมิเนี่ยเป็นคนเดียวเลยนะที่โทจิยอมรับว่ารักจริงๆ เป็นภรรยาที่แบบคนแรกของเขาแล้วเขารักมากๆจริงๆอะค่ะ ทำให้โทจิเนี่ยรู้สึกว่าความรักมันเป็นยังไงนะ แล้วก็อ่อนโยนขึ้นมาได้มากๆจากคุณแม่ของเมงูมิค่ะ และด้วยความรักที่เขามีกับผู้หญิงคนนี้เพียงแค่คนเดียวเนี่ยจึงทำให้เขามีลูกด้วยกันค่ะ นั่นก็คือเมงูมินั่นเอง ซึ่งเมงูมิเนี่ยก็คือเป็นลูกคนเดียวที่เป็นลูกแท้ๆของโทจินะคะ ส่วนซึมิกิที่เป็นพี่สาวของเมงูมิเนี่ยก็คือเป็นลูกติดค่ะ เพราะหลังจากที่ มาม่าของเมงูมิเนี่ยคลอดเมงูมิออกมาปุ๊บเขาก็เสียชีวิตในเวลาไม่นานแล้วทำให้โทจิเนี่ยก็จิตใจแตกสลายแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตเป็นแมงดาเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าก็ยังดีกว่าตรงที่เขาเนี่ยไปแต่งงานกับภรรยาคนที่2ซึ่งเป็นแม่ของซึมิกิค่ะคือไม่ได้ใช้ชีวิตแบบ feel แฟนแล้วแต่แต่งงานเป็นเขยเข้าบ้านเหมือนเอาตัวประเคนเข้าไปนะเพื่อแบบไปเกาะเขากินอีกหนึ่งทีแต่ตัวของแม่ของซึมิกิเนี่ยสุดท้ายก็หนีหายไปกับเขาค่ะไม่รู้ว่าสุดท้ายเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่ได้เขียนถึงอีกเลยนะแล้วก็เมงูมิกับซึมิกิเนี่ยก็อยู่กันมา2พี่น้องค่ะกลายเป็นว่าเหมือนทั้งโทจิแล้วก็ทั้งภรรยาใหม่ซึ่งเป็นแม่ของซึมิกิเนี่ยก็คือหายไปจากเขาทั้งคู่เลยและด้วยความที่แต่งเข้าบ้านนะเนาะก็เลยกลายเป็นเปลี่ยนนามสกุลจากเซงอินเป็นฟูชิงุโระเลยกลายมาเป็นฟูชิงุโระโทจิค่ะซึ่งนามสกุลนี้ก็สืบทอดไปที่เมงูมิด้วยนะตอนแรกเนี่ยเมงูมิถ้าอายุครบก็จะโดนตระกูลเซงอินเนี่ยดึงเข้ากลับตระกูลเพราะว่าเมงูมิมีพลังไสยเวทนะซึ่งได้รับสืบทอดมาจากตระกูลเซงอินก็มีโอกาสที่เมงูมิอาจจะเป็นคนที่สามารถสืบทอดตระกูลได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเซงอินจะไม่อยู่เฉยค่ะ ในตอนวาระสุดท้ายของป๋าโทจิเนี่ยเขาก็เลยเสี่ยงที่จะเดิมพันบอกเรื่องนี้กับโกโจซาโตรุนะที่เป็นคนที่สังหารเขาได้ ว่าลูกของเขาเนี่ยกำลังจะถูกขายให้ตระกูลเซงอินในอีกปีหรือ2ปีข้างหน้าถ้าสนใจก็จะทำยังไงก็แล้วแต่เลย อันเนี้ยก็ไม่มั่นใจนะว่ามันเป็นความอ่อนโยนหรือว่าเป็นความแบบเหมือนใส่ใจลูกครั้งสุดท้ายของป๋าโทจิหรือเปล่านะที่เป็นการบอกโกโจไปเพราะถ้าโกโจแบบเกิดแค้นหรือไปทำอะไรขึ้นมามันก็เท่านั้นใช่ปะแต่ป๋าโทจิน่าจะรู้แหละว่าโกโจน่าจะไม่ได้ทำร้ายลูกเขานะแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่ ตัวของเมงูมิเนี่ยจะได้เลือกเส้นทางชีวิตมากกว่าการไปอยู่ในตระกูลเซงอินที่จะถูกบีบบังคับแบบที่เขาเคยโดนมา และอะไรนะที่ทำให้แอดมินกล้ายืนยันว่าแม่ของเมงูมิเนี่ยเป็นคนเดียวที่โทจิรักมากที่สุดจริงๆเพราะว่าเวลาที่เราจะตายอ่ะเราจะมองย้อนกลับไปภาพที่เรามีความสุขที่สุดซึ่งภาพที่โทจิย้อนกลับไปมองแล้วมีความสุขที่สุดในชีวิตของเขาเลยอ่ะก็คือภาพที่แม่ของเมงูมิอุ้มเมงูมิที่เพิ่งคลอดออกมานั่นเองก็เลยรู้สึกว่านั่นคือภาพที่มีความสุขที่สุดที่เป็น flashback กลับมาในระหว่างวาระสุดท้ายของป๋าโทจิเลยทำให้แบบโหน้ำตาร่วงเหมือนกันนะฉากเนี้ย ทั้งที่ชีวิตของเขาแม่งโคตรเหลวแหลกเลยอะมันเป็นชีวิตที่บัดซบมากๆอะแต่ว่าตัวของเขาก็ ยังเรียนรู้ในการที่จะมีความรักกับใครสักคนถึงแม้ว่าแม่ของเมงูมิเนี่ยจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตามถ้าแม่ของเมงูมิไม่เสียชีวิตเนี่ยเราคิดว่าป๋าโทจิน่าจะเป็นผู้ชายที่ดีกว่านี้มากๆๆๆเลยอะเขาอุตส่าห์ตามหารักแท้ของเขาเจอแล้วนะแต่ว่าสุดท้ายก็มีเวลาอยู่ด้วยกันแค่นิดเดียวจริงๆบุญมีแต่กำบังแท้ๆ เฮ้อ เอาล่ะค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่อง Mai'R Mahou ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบาย